เพื่อเป็นการบอก
ถามว่ารักได้ไหม มีน้ำใจให้เงินมาก็รู้ อพาร์ตเมนต์ ที่เช่าอยู่ สิ้นเดือนเขาจะมาเก็บตังค์ ถามว่าจีบได้ไหม อยากจะได้ไว้เป็นเมียอีกคน ได้สิคะแต่พี่ห้ามบ่น ต้องอดทนและต้องทุ่มเท ก็เลยอยากให้รู้ไม่อยากให้ไขว้เขว พี่ต้องเปย์เงินให้มากกว่านี้ เพราะค่ารถค่าแชร์มันมาพร้อมกัน
โอ้โหเล่นหลายอย่างเนี่ย
น้องยังหาตังค์ไม่ได้ พี่ช่วยหน่อยได้ไหม ช่วยจ่ายแทน
โอ้
จะเป็นแฟนพี่เลยวันเนี้ย นึกเสียว่าส่งเสียอยากมีเมียก็ต้องลงทุน
เออ
จำไว้นะลูกเอาหายไปไหนแล้ววะ
ของ ของเก่ามันมันนึกซิว่าสงสารใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนี้นึกซิว่าส่งเสีย
เอาละขุดดินลองเลย
อ๋อเล่นต่ำไปเล่นต่ำ
หลานยายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ
ร้านยาย
จากนักเรียนเป็นมหาเรียนมหาลัยแล้วเนี่ย
อ๋อไปเข้ามหาลัย
อ้าว โอ้ย
อ๋อเหรอนี่โตขึ้นมาอีกแล้วครับโตขึ้นนะโตขึ้น
โตแล้ว
แม่คะอยากกลับกรุงเทพคิดถึงเพื่อนๆที่มหาลัยหนูเบื่อบ้านนอกคอกนาก็อยากแยงปลาร้าและกลิ่นโคลนสาบควายดาวเบื่อชีวิต country อยากไปอยู่ city เป็นดาวมหาลัยอย่างหนูมันต้องอยู่กรุงเทพถึงจะตรง concept ที่ดาวตั้งไว้นะคะ
มึงสิไปตายฉันก็ไปหลอดไอ้ไปเล่นกับบะมี่ประโยชน์มาอยู่บ้านกับบะมี่ประโยชน์ไปตายฉันก็ไปหลอดกูก็หลับบ่ได้กูก็หลับบ่ได้กูก็หลับบ่ได้อีดาวมหาลัยมึงยังไม่ทันมามึงนานแล้วมึงเลิกมึงแบบไม่มาแล้วมึงเรียนไปเลยเหรอ
ยายบ่นอะไรเยอะแยะคะเนี่ยยายคะมาว่าหนูอย่างนี้ได้ยังไงหนูเป็นแฟนอาจารย์เชนนะคะยายยายว่าหนูอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ คำก็เชนสองคำก็เชนยายเป็นเมียยายโนดยังไม่ว่าอะไรเลย
โอ้ยยายคะให้โอกาสก็คือค่ะยายหนูจะเอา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 นะคะยายคะ
หยุดเถอะลูกหยุดหยุดหยุด
ฮะฮะดาวนี่หลานหลานชื่อดาวเหรอครับ
ดาวค่ะ
ค่ะดาวค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ไข่ดาวค่ะ ดูนะคะมันแบนไปหมดเลยเห็นไหมคะ
เอาตื่นสิตื่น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  ไม่ทำงานเลย
ใจเย็นๆลูก
อะไรคะยาย
ไม่ต้องไปซีเรียสตรงนั้นถึงอกเล็กต้องมั่นใจว่าเราแน่ อย่าไปแค่อกใหญ่ๆอย่าอิจฉา ถึงอกเล็กแต่เรื่องนั่นเข้าตา ใหญ่แต่ช้าเล็กแต่ดีดีนะนะเออจ้ะ
โอ้ยยายดีร้ายจริงๆเลยอ่ะหนูขอไปตามหาความรักหนูก่อนนะยายนะเดี๋ยวหนูมาใหม่นะยาย
เชิญเลยค่ะมีหลานคนนี้ก็กลุ้มใจค่ะ
นี่ ห่างกับยายหลายปีไหมคนนี้เนี่ย
โอ้ยเยอะค่ะสมัยนั้นตอนนั้นยายมีสามีตอนอายุสิบสี่นี่
โอ้ยยายมันใจแตกเร็วแล้วเกิน
ก็เคยบอกไปแล้วไงคะ ว่าพ่อแม่ปล่อยตัวแต่อายุสิบสอง หมายถึงให้ทำงานหาเงินเลี้ยงด้วยตัวเอง
อ๋อหมายว่าให้ช่วยช่วยเหลือครอบครัว
ยาย
ฮะ อยู่ไหนอ่ะ
ยาย
อ้าวเฮ้ย
ยายหนูผิดไปแล้ว
อะไรหรอ ทำไมอ่ะ
ไปข้างหลังแป๊บเดียวอ่ะมาที่นี่ก็กะว่าจะได้อาจารย์เทน
เหรอ
backstage ลุมเต็มเลยยาย
โอ้
สงสัยสวยแล้วยาย
แล้วเราทำ
เลือกนักมักได้แล่แล้วยาย
เหรอ
เดี๋ยวไปไปไปทำอีท่าไหนถึงมันเป็นอย่างนี้นะฮะทำอีท่าไหนเหรอ
โอ๊ย อ่ะ
ตอนแรกก็บอกว่ารักเรารักเราพอได้เราแล้วก็ทิ้งเราไป
อ่ะ
มีหนำซ้ำเพิ่งมารู้ด้วยซ้ำไปว่าไม่ใช่แฟนตัวจริง
ไอ
อย่างเรามันเป็นได้แค่แฟนเก็บเท่านั้นค่ะ แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อยมีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน ไม่ใช่ตัวจริงเป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทนแค่คนที่เธอหลบแฟนแอบมาหาเวลาใจเช้า
เดี๋ยวนะยายครับ เอ่อจากจากประสบการณ์เนี่ยส่วนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คน ส่วนใหญ่คนท้องเนี่ยหน้าอกจะใหญ่ขึ้นไม่ใช่เหรอครับยาย
ยายว่าอย่า
อย่าถามเลย เล็งมากลืมยัดมา
เราต้องเตรียมน้ำนมมาให้ลูกหน่อย
ใส่ไม่ทันจริงๆ
อ๋อเหรอ
เตือนยายแล้วช่วงแรกอ่ะอย่าปล่อยมุกเยอะนะ เล่นซะเยอะเริ่มตันแล้วสิ ห่วงไม่ได้เลย แล้วกระเป๋าลากมาเมื่อกี้ ไอ้คนเอาไปเก็บไม่รู้เก็บไว้ไหนแล้ว นมอยู่ในนั้นด้วย
อ้าวเฮ้ย
โอ้ย
แล้วทีมงาน
สวยแท้ๆ
ทีมงานเอานมไปซ่อนซะแล้ว
จ้าโอ้ยที่มันเล็กเนี่ยมันเล็กเป็นมุกเฉยๆความจริงอ่ะใหญ่นะแต่มัดรวมกันไว้ข้างหลัง
อ๋อ โอ้โห
เดี๋ยวจะเข้าใจผิด
ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
จ้า
โอ้
นี่ตกลงว่าแฟนทิ้งใช่ไหมลูก
จ้ายายเขาหลอกหนูสุดท้ายไม่ได้อะไรเลยคว้าน้ำเหลวแท้ๆ
เขาบอกว่ารักแรกตอนสบตา
จ้า
รักต่อมาคือนัดพบ
จ้า
เออมันมาแล้วมันมา
จุดจบคือหลอกฟัน อันนี้นมเหรอลูก
จ้ายาย
ยายว่ามันไม่ใช่นมนะลูกนะ
อาจารย์เชน ดื่มนมแล้วแข็งแรงนะ
ไอ้ที่ไหนทำให้เนี่ย โอ้โห เอา เอาเอาเอา
นอกจากเป็นนมแล้วเวลาเครียดๆมุกตันๆเหงื่อแตกซับมันได้ด้วย
คิดมากลูก
แต่หนูมั่นใจค่ะยายว่ามาวันเนี้ยหนูต้องหาพ่อเด็กให้เจอให้ได้
ว่า
หนูมีเซนซิ
โอเค
จำได้เขาเขาไหม
ทีฟ
ไปนั่งนู่นกันดีกว่า
ไปยาย
ยายเมื่อยแล้วลูก
เอาเอาไปนั่งรอก่อนนั่งรอก่อนเดี๋ยวถ้าเจอใครเป็นพิรุธบอกเลยนะเออ
เอ้ย
เอาละครับ
ยายนั่งนี่ดีกว่า จ้าเอ๋
เอาให้ยายหลานพักก่อนเลยนะครับเพราะวันนี้เรามีอีกคู่หนึ่งนะครับคนแรกนะครับที่จะให้พบนะครับเคยมาตอนเทปดันดาราประเภทสองนะครับออกอากาศไปวันที่สิบสามมกราคมครับปีนี้นะฮะมาร้องเพลงของแก้มเดอะสตาร์ครับตอนนั้นความที่รูปร่างหน้าตากระเดียดไปคล้ายกับคุณเจนนิเฟอร์คิมนะครับวันนี้เลยจะขอมาร้องเพลงเจนนิเฟอร์คิมให้ฟังนะครับเป็นเพลงประกอบละครดังทางช่องสามครับที่น้องแอนทองประสมนะครับเล่นกับอ้ำอธิชาตินะครับนั่นคือบริษัทบำบัดแค้นครับไปฟังเพลงนี้ครับยิ่งใกล้ยิ่งไกลครับจากกระเทยไฮโซแบงค์ธงชัยหมุดเพชรสาวน้อยร้อยลีลา
ใกล้กันแค่นี้ ใกล้กันแค่นิดเดียว แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนฉันยังคงโดดเดี่ยวเดียวดาย เอื้อมมือเท่าไรยิ่งคว้าเท่าไรยิ่งเหมือนยิ่งไกลออกไป ไม่รู้ทำไม และไม่เคยเข้าใจ คืบเดียวเท่านั้น แต่มันดูแสนไกล อยู่ตรงนี้ข้างๆกันฉันยังรู้สึกไม่มีใคร เงียบเหงาเหลือเกินอ้างว้างมันคนที่หัวใจมันสลาย อยู่ใกล้เพียงใด เหมือนกับไม่มีเธอ อย่าทำร้ายฉัน ด้วยการหันหลังไม่พูดไม่จา ยิ่งเธอใช้เธอทำเย็นชาฉันยิ่งปวดใจ ต้องการแก้แค้นกันด้วยการทรมานจนตายฉันยอมถ้าเธอไม่รัก บอกกับฉันคำเดียวก็พอ บอกกับฉันตรงๆว่าเธอไม่รักคำเดียวก็พอ
แบงค์ครับสาวน้อยร้อยรีลา
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย